มันมีเรื่องราวระหว่างกรุงศรีอยุธยากับฝั่งล้านนาเขาทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าคือมันเป็นประเด็นทางการเมืองจากการที่เขาพยายามยึดครองรัฐสุโขทัย อ่ะเดี๋ยวกลับไปจารึกหลักหนึ่งอีกแล้วทีนี้ <laughs> ก็คือว่า คือสุโขทัยเนี่ยเป็นบ้านเมืองที่แบบ เขาใช้วิธีป้องกันตัวเองจากการถูกรุกรานโดยการส่งลูกสาวอะไปดองกับคนนั้นไปดองกับคนนี้นะฮะ
อืม
เขาก็ส่งไปดองกับล้านนาด้วยไปส่งไปดองกับอยุธยาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกษัตริย์อยุธยาก็ดีกษัตริย์ล้านนาก็ดีเขาจะถือว่าเขา
อืม
มีสิทธิ์จะได้ครอบครองรัฐรัฐนี้เพราะว่าเขามีสายเลือดรัฐรัฐนี้
อืม เออ
มันมีสงครามครั้งใหญ่นะครับเกิดขึ้นในสมัยถ้าเป็นอยุธยาก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถฝั่งล้านนาคือพระเจ้าติโลกราชนะครับรบกันแย่งหัวเมืองเหนือเนี่ยโอ้โหแบบ
เออ
จนทำให้เกิดวรรณคดีขึ้นมาเรื่องหนึ่งอ่ะคือ ลิลิตยวนพ่าย